สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทำการเสริมรูใบมีดนะคะ รูเก่ามันหลวมค่ะ ก็เลยทำการเปลี่ยนรูใหม่นะคะ ไปซื้อเหล็กหว่าง 5 โมงแล้วนะคะ พอดีพ่อสุวรรณโทรมานะคะ ว่ามีงานมื้ออื่นให้ไปซอยเด จัดไปจ้ะ ย้านดันบ่งามค่ะ ก็เลยเฮ็ดใหม่ เพราะว่ารูมันหลวมแฮง มันสิเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดงานบ่งามนำนะคะ นี่ก็ทำเสร็จนี่ก็น่าจะกรีดยางต่อนะคะ วันนี้มีดที่สอง ราคายางมื้อนี้นะคะ 18 บาทค่ะ อำเภอกันทรลักษ์ 18 บาทนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว รถอายุหลายปีแล้วค่ะ ก็ต้องได้ซ่อมเป็นเรื่องปกตินะคะ ทำใจไว้หลายๆ ค่ะ รถเก่าแล้ว แล้วก็รถใช้งานหนักด้วย มีแต่ตีนผีค่ะ ไผขึ้นก็บินได้เบิดซุคน ทำการเจียนะคะ ให้มันงาม โอ้ จะมันแสบตาได้บัดนี้ ผู้เฮ็ดเขาบ่แสบนะคะ ผู้เบิ่งแสบ ลม ลมแรง อย่าตกเด้อ มื้อแลงนี่สิกรีดยาง ทำไมลมแรงจัง เอา เอา ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจมาเรื่อยๆ ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ